ดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับดึงบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดันนโยบายคาร์บอนเป็นศูนย์ครับ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับร่วมกับไทเซอิ Advanced Center of Technology ไทเซอิ Corporation ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ครับมีเป้าหมายร่วมกันและก็พัฒนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญจากทรัพยากรเครือข่ายความร่วมมือและร่วมกันพัฒนาให้เกิดงานวิจัยที่พัฒนาสร้างนวัตกรรมการยกระดับความสามารถด้านวัสดุการก่อสร้างนะครับให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยมีผู้นำของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงนี้ครับ
ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวว่า มช.มีวิสัยทัศน์ที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาการพัฒนากลไกเพื่อส่งเสริมนวัตกรรมที่สามารถขับเคลื่อนและผลักดันให้เป็นมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์และตอบโจทย์ในเรื่องของการก้าวสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนและสร้างระบบนิเวศที่ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาด้านนวัตกรรมโดยมีอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมช.และคณะวิทยาศาสตร์เป็นกลไกการขับเคลื่อนในการพัฒนางานวิจัยให้ออกสู่รั้วมหาวิทยาลัยควบคู่กับการแสวงหาเครือข่ายความร่วมมือด้านการวิจัยการพัฒนาและนวัตกรรมมุ่งเน้นการจัดการกับความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมทั่วโลกในการแสวงหาการพัฒนาที่ยั่งยืนเดี๋ยวไปฟังเสียงทางท่านผอ.อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เราจะพยายามศึกษาแลกเปลี่ยน เอาความสำเร็จของเขาเนี่ยฮะไม่ไม่ได้อยู่ในห้องแลบเท่านั้นนะครับ ก็จะมีตัว Pilot Plant ที่เป็นโรงงานเป็นโรงงานต้นแบบนะครับ และท้ายที่สุดเนี่ยภายใน สอง ปีข้างหน้าครับ เราจะมี product ที่เป็นคอนกรีตเนี่ยนะฮะออกมาใช้ในชีวิตจริงเลยครับ เราก็สามารถ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ดูดจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยครับ
โดยความร่วมมือนี้นะครับเขาเชื่อมั่นว่าจะสามารถบรรลุเป้าหมายและก็ปลูกฝังความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นต่อไปผ่านการประสานองค์ความรู้เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีแห่งอนาคตและก็นำงานวิจัยออกสู่เชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็เชื่อมโยงงานวิจัยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะครับนะเป็นข่าวดีนะของการแก้ปัญหาเรื่องของคาร์บอนนะครับเพราะว่าทางมช.เองมีงานวิจัยหลายตัวนะแล้วก็ทางบริษัทของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีนวัตกรรมใหม่ๆด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่จะยกระดับนวัตกรรมของเราขึ้นไปด้วย
ใช่แล้วครับ